โลโก้ PLUGTHAI การันตีนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแบรนด์ปลั๊กไทยของเรานะครับ ผลิตในประเทศไทยนะครับ และก็ยังเป็นปลั๊กที่สุดยอดมาก วันนี้มหาชนีนะครับจะมาทำราคาเคลียร์ลดพิเศษนะครับ ด้านในนะครับผมจะเป็นตัวปลั๊กนะครับ มีทั้งหมด แปด ช่องนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นปลั๊กนะครับ แปด ช่องนะครับ สามารถที่จะติดตั้งกับ rack หนึ่ง ยู ได้นะครับ หรือว่าจะใช้ในพวกตู้ไฟตู้เครื่องเสียงนะครับ จะพอดีกันเลย มีชุดนะครับ มีชุดสวิตช์ให้ สี่ ชุดนะครับ control ด้านหลังนะครับ ชุด หนึ่ง ชุด สอง ชุด สาม ชุด สี่ แบบนี้นะครับ มีเบรกเกอร์ตัดไฟเกินนะครับ มีตัวสายไฟแบบนี้นะครับ ความยาว หนึ่งจุดแปด เมตร สามารถที่จะเพิ่มความยาวได้เองนะครับผม ใช้สเปคนะครับ สายไฟ หนึ่งจุดห้า square มิล หรือ สองจุดห้า square มิลนะฮะ ตัวนี้นะครับพิเศษนะครับ ยังมีเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วนะครับ ถ้ามีไฟรั่วนะครับ มันก็จะเกิดการทิปตัดไฟให้นะครับผม เบรกเกอร์ตัวนี้ ก็คือมีทั้งเบรกเกอร์ตัดไฟ เบรกเกอร์ overload ตัวนี้นะครับมหาชนีขายอยู่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้เรามาเคลียร์พิเศษให้ทุกท่านนะครับ เฉพาะวันนี้นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จัดส่งให้ฟรีครับ